ที่ตัวผม
เอามาที่ตัว
เอา สองสอง
มันใช้มันต้องไปอีก
ที่หน่อย เอามือเขา
เนื้อพวกนี้ มีโค้งมันนะโค้งมันนะคู่ครับ
ง่ายจะหูแล้วล่ะ
เอาเนี่ยไม้เนี่ยเดี๋ยวไปเอามาเลย
แกไปลุกง่ายเถอะหาที่ มันนอนนี่
ครับ ไหนวะ
เนี่ยเออน่ะกิ่งนั้นหรอ
โอ้ยเนี่ย กิ่งนี่ใบ
โยนมาเถอะ
นี่ใบต้นไหน
รีบครับ
นี่พอดีเลย
อ่ะ
ไว้ยาว โอ้รับไม่เมนดิ
เท่ากันเลย
เข้าดิ
ท่าน เท่ากันเลย
เข้าไหม
เท่า
ให้มันอยู่ห้ามไปล้มน่ะ
ครับ
โอ้ เอาทีกดลงไป ได้ไหม
ได้
กดลงไปอีก
มันไม่ลงเนอะ
หลงเลย
ไม่ลง
เอาทีดินถมพอแค่นั้นก็พอ
หาเฉียงแล้ว
อยู่ไหมอยู่ไหม
ที่ว่าอยู่แล้ว
กดให้อยู่นะ
ครับ
กดยังไงไม่อยู่หรอกกดแบบเล็กน้อยน่ะ กระแทก เออ ความสุขแบบบานๆนะพี่น้อง
วันนี้แบบย่อยๆมาติดตัวครับ
โอบไก่โอบไก่ไก่หันไก่หันไก่หมุน
ไก่หมุน
ไก่หมุนแบบวิชาทหารเนาะ
ครับ
ไก่หมุนวิชาทหารอันนี้ก็ หาไม้น้อยๆไปอ่อยไฟเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
มันจะมีสองเตานะเตาแรกก็เตา
ก็เตานึ่งแล้วก็ตักทานเคลียร์ทานไทยอ๋อ
เอาชียาใส่ก่อนเลยนะเพื่อให้มันติด เขาเรียกว่าอ่อยไฟอ่อยไฟ
ครับ
วันนี้จะไม่ขุดหลุมนะวันนี้จะ ใช้แบบวิธีแบบใหม่ ใส่ไปมีฟืนมีถ่าน เดี๋ยวก็ติดเนี่ยควันอุดอุดอุยอุยเนี่ยพี่น้อง ไม่ต้องกลัวว่าที่จะไม่ติด นะลืมลุกแล้วไหมล่ะ เริ่มลุก มาไปแล้วพี่น้องไก่ โอบไปนะเอาโอบ โอบไปเลย หนึ่งตัว ตัวที่สอง เอาลวดในยามมาอีกตัวอีกสองเส้น ลวดอยู่ในยามนะครับนี่ตัวที่สองก็มัดไปเลย โอบ ถือไว้นะ นี่เสร็จแล้วพี่น้อง เราไปลุยย่างกันเลยนะ
ครับผม
ลุยกันเลย ไปวาง
มา เอา ได้ได้ได้
ได้ไหม
ได้ โอเค
ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง หอมเลยเนี่ย กลิ่นหอมพริกไทยเนาะหอมพริกไทยหอม
อ๋อ
แต่ว่าดีอยู่ใช้วิธีดี เพราะไม่มีอะไรมาเลยอะทำยังไงจะได้กินไก่ พี่น้องถ้าอยู่ในป่านะ เอาความเป็นจริงนะ ไม่มีหม้อไม่มีอะไรไปทำยังไงจะได้กินมีแค่ไก่ไปอ่ะ มันก็ต้องดัดแปลงเนาะลูกตุ้ยเนาะ
ใช่แล้ว
ดัดแปลงหาวิธีที่ง่ายที่สุดเพื่อเราจะอยู่รอดได้
ครับ
เนี่ยเขาจะเริ่มเหลืองแล้วเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวหมุนอันนี้ก่อน ยกอันนี้ออก
ของเกมไปตีดไม้พูด
ไม่เป็นไร
เอา วางเลยพอ
เอา
โหหอมก็ไปแล้วต้องตุ๋ยเนาะ
หอม
น่ากินไหมแกป่ะ
หอมพริกไทยมากเลย
ใช่ ควรลุกอุ้ยอุ้ยเลยนะ หมุนให้มันละอู้อ่ะพี่น้อง หมุนให้มันละอู้ หมุนทั่วถึงกันพริกได้แล้วเหลืองแล้วจะไหม้ดิ อู้ยนะ เหลืองชาเลยเหลืองชาเลยพี่น้องเนี่ย พริกมาแล้วเหลืองชานู่น เหลืองอ้อยเลยหอมกุบหอมกุ้ม เป็นไงล่ะหอมกุบเลย
หอมหอม ยกไม้
อ่ะยกมาเดี๋ยว
โอเค
อันนี้ก็เหลืองไปก่อนเลย
สู้ๆไก่บ้าน ค้นหาถ้าจะทำไก่ทุ่งนาค้นหาถ้าจะทำ
ใช้ชีวิต สุดยอดนะลูกตุ๋ย
ไก่หมุนสุดยอดครับ ทำกันเองสองคนกับน้องเบียร์
ตีไปเลย ตีก็ค่อยยกขึ้นเนาะยากเลยมันเนาะ
ครับ กินทั้งนู้นก่อนกินขาไม้แล้วก็มาหมุนทั้งนี้ ถ้าหิวเมื่อไหร่รอมันซุกดีๆอยากกินไก่หมุน
ไก่ย่างครับมากินไก่ย่างครับ
ครับมาชอบถ่ายคลิปหลิวถ่ายทุก
สุกอะเริ่มสุกอะ รอให้มันเหลืองนิดหน่อยแล้วค่อยกินเนาะลุงตุ๋ยเนาะ
ครับ
ให้มันสุกดีๆ ทุ่งนาดิย่างในทุ่งเลยดิ โอ้ย่างเอา ย่างหมุนเอาหอมดีน่ะแม่ก็ดูเหลืองอ่ะ
แต่ในหนังเนอะ
ในหนังเลยทำตามในหนัง หมุน
โค้งเนี่ย
โค้งเอา
มันโค้ง
ชาชาเลย
ชาเลย กินด้วยกันเด้อครับรักไปเนี่ย เนื้อดูเนี่ย
ดูกุ้งตุ้ย
นุ่ม
ของลุงตุ๋ยยังย่างอยู่เนาะ
ครับ
อร่อย เหมือนหนูนาย่างน่ะ
ร้อนไหมเบียร์ กินได้เนาะ
กินได้แล้วครับกินได้เลยครับ
ติดไฟอร่อยอยู่
ครับอยู่นะ
เพราะถ่านมันมอดแล้ว
ใช่
นุ่มดิ
นุ่มไหม
กินมันมันนะ
หอมเนาะ
หอม มักนมด้วย กินไปเรื่อยๆตรงไหนไม่สุกก็ย่างต่อไง
ย่างไปเรื่อยๆราตรีนี้อีกยาวไกล
ย่างไปเรื่อยๆราตรีนี้ยาวนานค่ำคืนก็ยืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอยู่ใต้ลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนจะดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนทหารอดทนหากินอยู่กินกลพักถิ่นไทยพิทักษ์ถิ่นชายแดน จะมีคนจะมาเข้ากี่คนจะมาเข้าใจว่าลูกผู้ชายทหารอดทน
เย้ อือหือ